นี่ก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ แซ่บๆเลยนะคะนี่แหละค่ะ เตี๋ยวหลอดทรงเครื่องนะคะมีเต้าหู้มีขาไก่นะคะ ทุกอย่างครบหมดนะคะมีลูกชิ้นด้วยนะคะ นี่ค่ะ กินกันเลยนะคะนี่ ร้านค้าแล้วค่ะ นี่ค่ะ กินที่ตลาดนะคะ ไปกินกันได้เลยนะจ๊ะ นี่ขาไก่ เห็นไหม นี่ด้วยจ้ะ
คุณทานอะไรไหม
ทานเผ็ดๆค่ะ เดี๋ยวเผ็ดใส่พริกเยอะๆหน่อย มันจะแซ่บๆนี่ ทอดมันจ้ะ ทอดมันนะคะเนี่ย ซูมใกล้ๆเลยค่ะ นี่เป็นร้านขนมนะคะร้านอยู่ตรงนี้นะคะ มีลูกชิ้น อันนี้เป็นไข่นะคะไข่นกกระทาแหละ ไข่รวมกันหมดนะคะเป็นแบบทรงเครื่องนะคะ เราพาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะจะมีน้ำเปล่าแก้วค่ะข้าวแถม
ปลานี่ไปทำอะไรปลาตัวเนี้ย
คนเอ่อคนก็จะซื้อของนะคะขายปลาสด ปลาสดนะคะอยู่แถวนี้นะคะมันเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องนะคะ ไอ้ที่เรากินนี่แหละค่ะ อร่อยจะมีเสียงคนพูดนะคะ เยอะมันเป็นอยู่ในตลาดนะคะแล้วเรากินหลายครั้งแล้วค่ะแต่เจ้านี้ก็ทำอร่อยนะคะ แล้วก็พามาชมในตลาดนะคะนี่ค่ะ อันนี้เราเอาเป็นเส้นใหญ่นะคะ
แพงไหมเนี่ยตัวนึงเนี่ย
ค่ะ เพราะเป็นคลิปไม่ยาวนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเป็นกำลังใจนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้า